สวัสดีครับ มีผู้ชมท่านหนึ่งนะฮะ inbox มาถามผมว่าเจ้าไมค์ Clean Audio RC ยี่สิบสี่ ตัวนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ย เทียบกับไมค์ Zoom H1 ที่ผมมีอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะฮะ คลิปนี้นะผมก็จะมาลองอัดเสียงเทียบให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ไหนๆก็ทำแล้วผมจะรวมกันเป็นคลิปเดียวครับ คลิปแรกก็คือผมจะทดสอบไมค์ตัวนี้เอาเสียงเทียบกับ Zoom H1 นะฮะ โดยตั้งค่าทุกอย่างเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะทดสอบโดยการใช้ไมค์ตัวนี้ อันแรกไม่ได้ใส่ pop filter อันต่อไปใส่ pop filter แบบฟองน้ำ อันต่อไปใส่ pop filter แบบนี้นะฮะ เรามาลองดูกันทีละอย่างแล้วกันครับ สวัสดีครับ เสียงที่ได้ยินตอนนี้ผมใช้ไมโครโฟน Zoom H1 ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเกาไมค์ให้ฟัง อ่าเนี่ยคือไมค์ Zoom H1 นะฮะที่ผมใช้ในการบันทึกเสียง เพื่อที่จะเทียบกับไมโครโฟน Clean Audio ตัวนี้นะครับ โดยที่ผมตั้งค่าในการบันทึกเหมือนกันก็คือตั้งให้ไฟล์เป็นนามสกุล เอ็ม พี สาม สามสองศูนย์ นะฮะ นี่คือเสียงที่ได้ยินจากไมโครโฟน Zoom H1 นะฮะ แน่นอนครับมันย่อมมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว เพราะว่า Zoom H1 เนี่ยมันจะอัดเป็นสเตอริโอนะฮะ มีเสียงซ้ายขวา เห็นไหมครับ ไมค์ข้างในมันเป็นไมค์ตัว X ไขว้กันอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือมันจะรับเสียงได้ทางด้านซ้ายและด้านขวา แยกซ้ายแยกขวาได้ประมาณนั้นนะครับ นี่คือเสียงจากไมค์ Zoom H1 ต่อไปผมจะเปลี่ยนไปใช้ Clean Audio นะครับ เพื่อเอาเสียงมาเทียบกัน มาลองฟังกันครับ สวัสดีครับ เสียงที่ได้ยินตอนนี้ผมใช้ไมโครโฟนจากทาง Clean Audio นะฮะ ซึ่งก็ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง Clean Audio เนี่ยมันจะรับเสียงด้านเดียวนะฮะ มันจะไม่ได้มีไมค์แยกสเตอริโอซ้ายขวาเหมือน Zoom H1 นะฮะ มันไม่สามารถแยกซ้ายขวากันได้ ก็มีความแตกต่างในตัวมันเองอยู่แล้วนะ ไม่แปลก เพราะว่าไมค์มันถูกออกแบบมาให้ใช้งานคนละแบบ แล้วก็ราคาก็คนละเรื่องกันด้วยนะฮะ ไอ้นี่ไม่ถึงพัน Zoom H1 นี่ สามพัน กว่าๆ จุดประสงค์ในการออกแบบในการใช้งานมันต่างกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะฮะ นี่ก็คือเสียงที่ได้ยินจากไมค์ Clean Audio นะฮะ ทีนี้ผมจะเพิ่มเติมในส่วนของการใช้ฟองน้ำกับ Pop Filter แบบนี้นะฮะ ให้ลองฟังกันครับ จะมา test เรื่องของเสียงพรึบนะฮะ พอพาน ทอทหาร ชอช้าง ทหารถือถุงกินถั่ว ถอดถุงเท้า นี่คือเสียงที่ไม่ได้ใส่ pop filter ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ต่อไปผมจะใส่ฟองน้ำก่อน ตอนนี้ใส่ฟองน้ำแล้วนะครับ จะพูดในประโยคเดิม พอพาน ทอทหาร ชอช้าง ทหารถือถุงกินถั่ว ถอดถุงเท้า นี่คือเสียงที่ใส่ฟองน้ำเข้าไปนะครับ ต่อไปเราจะมาดูเสียงที่ใส่ pop filter แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวขอใส่แป๊บหนึ่ง อันนี้คือเสียงที่ผมใส่ pop filter ที่เป็นลักษณะเหมือนตัว U แบบนี้นะฮะ เราจะพูดในประโยคเดิมกันครับ พอพาน ทอทหาร ชอช้าง ทหารถือถุงกินถั่ว ถอดถุงเท้า นี่คือเสียงที่ผมใส่ pop filter ที่เป็นลักษณะตัว U นี้นะฮะ ส่วนตรงนี้เนี่ยผมมาเพิ่มเติมให้เพราะว่าตอนที่ผมทำคลิปรีวิวไมค์ตัวนี้เนี่ยผมหา pop filter ตัวนี้ไม่เจอนะฮะ ไม่งั้นผมก็คงจะ test จบไปในคลิปนั้นแล้ว ผมก็เลยรวบมารวมกันในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ ก็คือเอา Clean Audio ตัวนี้ไป test เสียงเทียบกับ Zoom H1 แล้วก็ลองใส่ pop filter แบบต่างๆ เสียงที่ได้ยินก็เป็นประมาณนี้ครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่องของเราสามารถกดจอยตรงนี้ได้นะครับ สามารถร่วมให้กำลังใจหรือให้การสนับสนุนได้ผ่านทางช่องทางนี้เลยครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากติดตามผลงานโดยการกด Subscribe YouTube จะมีลูกศรโผล่มาตรงด้านขวาล่างตรงนี้ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook มีชื่อว่าหัดเล่นกล้องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ